นส์เฉพาะทาง เลนส์เฉพาะทางความหมายก็คือเป็นเลนส์ที่ใช้ในการมอง ระยะใกล้ได้ชัดเจน และยังสามารถเหลือบมองในระยะที่ไกลกว่าเลนส์ชั้นเดียวทั่วไป คืออาจจะสามารถ มองไกลได้ 2-4 เมตร โดยประมาณ เลนส์นี้ จะใช้งานดีในระยะที่ผมกล่าวไปนั้น แต่ในการใส่เดิน หรือใส่ขับรถ จะไม่เหมาะสมเพราะการโฟกัสระยะไกลจะไม่คมชัดทำให้ไม่สบายตาได้ ชนิดที่ 4 เลนส์โปรเกรสซีฟหรือเลนส์ไร้รอยต่อ เลนส์โปรเกรสซีฟเป็นเลนส์ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาสายตายาวตามวัย หรือ ผู้ที่ต้องการมองระยะใกล้และไกลในเลนส์เดียวกัน โดยไม่มีรอยต่อของเลนส์ปรากฏที่ผิวเลนส์ให้เห็น เป็นเลนส์ที่ออกแบบมาเพิ่มความนุ่มนวลเพิ่มความสบายตาทำให้ผู้ใช้เลนส์โปรเกรสซีฟนั้นสามารถมองใกล้ไกลได้ โดยมีภาพความสมดุล หรือว่าความสบายตาเข้ามามากกว่าเลนส์2ชั้น หรือเลนส์ชั้นเดียวที่กล่าวมาข้างต้นนั้น เลนส์โปรเกรสซีฟเป็นเลนส์ที่มองใกล้กลางและไกลได้ เพราะว่า ในการออกแบบของเลนส์โปรเกรสซีฟจะช่วยขจัดปัญหา ในการมองภาพซึ่งแตกต่างกัน หรือค่าสายตา ที่มองใกล้ไกลแตกต่างกันมาให้ความสมดุล ทำให้เกิดความสบายตานั่นเอง เห็นไหมครับว่าเลนส์แต่ละอย่างถามว่าดีไหมเลนส์แต่ละอย่างดีทั้งนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องถามตัวเราเองว่าเราจะใช้เลนส์ หรือมีความต้องการใช้เลนส์แก้ปัญหาสายตาเราอย่างไร